นั่น เป็ด
เป็ดตับ
ก้า
ปับ
เป็ดอาบน้ำในคลอง
เล่นไก่เล่นไก่ มัน มัน กา กา เป็ด เว้ย เออ เฮ้ยไผ่ตูด เล่ตดเหรอ เล่เล่เล่
เล่ลูก
เล่ เล่เล่ เล่ครับ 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 เล่ครับ
ป้ากินข้าวแล้ว
เล่ครับ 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 เล่ครับตื่นก่อนครับ เล่เล่เล่ดูดูดู อุ้ย
เจ้ามาของ
เล่เล่เล่
อย่ามายุ่งกับพ่อย
เฮ้ยรถจักรยาน
แม่ ตดใส่หน้า
เล่ตดเหรอ เล่ตดใส่หน้าเหรอ พี่เหมียว
ใครตด
พี่เหมียวตลก พอพอน้องเล่ตดใส่หน้าเหมียว
อย่าตดนะ เอาเอาสิเอาสิเอาเอา แกล้งใคร
เล่ เล่
อุ้ยเลยตดอีกแล้วอุ้ยอย่ามายุ่งกับพี่เหมียวเลยไปไกลๆเลย เหม็น คนเหม็นเลย
เอ็งลองหันใจไม่ออก
น้องหันใจ เองทำอะไรตดใส่หน้าพี่อะไร โอ๊ย ยายเรามันเจ็บไหม อย่า
แสบบ่แสบบ่ แสบ
เสียบ
แฉบแฉบ แฉบ
เอาไปไปไปขี่ไป โอ๊ยกางเกงกางเกงตูดขาดด้วย เป้าก็ขาดตูดก็ขาด
กางเกงขาเต้า
นั่งตรงเนี้ยเห็นเลย
กางเกงขาเต้า กางเกงขาเต้า
กางเกงเป้าขาด
กางเกงขาเต้ากางเกงเต้าขา
กางเกงขาดเป้า
ทำไมได้มาถือ เฮ้
หนึ่ง
ถ่าย
หนึ่ง
ถ่าย
หนึ่ง
อืม
สาม
สามอ่ะถ่ายถ่ายถ่ายดิ ถ่ายเห็นหน้าไหม นี่
แต่มันเยอะตรงนั้นอ่ะ เออ
อ่ะบันทึกบันทึกบันทึก